1分の文法。
1 นาทีกับไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่น N1 วะ N2 เดส N1 เป็นหรือคือ N2 โดยคำนามที่สองจะบอกข้อมูลเกี่ยวกับคำนามที่หนึ่ง คำช่วยวะ เป็นตัวชี้หัวเรื่องของประโยค คำช่วยเดสเป็นกริยานุเคราะห์ ใช้จบประโยค ตัวอย่างประโยค
私はタイ人です。
ฉันเป็นคนไทย
明日は月曜日です。
พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์
ニンニ君は学生です。
นินนิคุงเป็นนักเรียน
Thank you for watching my video. Please subscribe my channel.
ありがとうございます。